สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มคนมาทีหลัง เราได้ทำโปรเจกต์เกี่ยวกับการใช้ AR ซึ่งชื่อโปรเจกต์ว่า What is that คำว่า What is that มันแปลว่านี่คืออะไร คำที่พวกเรานักศึกษาคณะรัฐประศาสนศาสตร์ได้ยินกันมาเป็นประจำว่าคณะของพวกเรานั้นเรียนเกี่ยวกับอะไร มันเหมือนกันไหม นิติศาสตร์หรือเปล่า รัฐศาสตร์ไหม AR นี้จะมาช่วยให้ทำความเข้าใจว่ารัฐประศาสนศาสตร์นั้นคืออะไร ได้ง่ายและทันสมัยมากขึ้น ในโอกาสต่อไปนี้ขอเชิญรับชมคลิปการนำเสนอของพวกเราครับ
อย่าลืมนะมางาน
ค่ะ
Open House นะครับ
ขอ Open House ด้วยนะคะอีก2
ครับ
วันนะคะ
แล้วคณะรัฐศาสตร์กับรปศนี่เหมือนกันไหมอะครับ
ไม่เหมือนกันค่ะ
มันก็เหมือนกับนิติแหละ
อ๋อ โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะอย่าลืมมานะคะ
เนี่ยเอาละ
ทำไมไม่ออกสักทีนึงเนี่ย พี่บุ๋มคะ เครื่องปริ้นเป็นอะไรอะคะ จะปริ้นโบรชัวร์กับโปสเตอร์ไม่ได้สักทีนึงอะค่ะ จะ open house แล้วนะคะ จะทันไหมเนี่ยอีก3 วัน
หมึกหมดจ้าเดี๋ยวตอนเย็นๆเขาจะเอามาเปลี่ยน
ไม่ต้องกลัวเจ๊ เรามีโปรแกรม AR ช่วย เรื่องแค่นี้ง่ายนิดเดียว
โอเค
รัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการเรียนรู้ที่อยู่คู่คนไทยมาช้านานแต่ยังติดปัญหาที่คนยังไม่เคยเข้าใจกันสักทีว่าเราเรียนอะไร เราต่างกับนิติศาสตร์ยังไง เราต่างกับรัฐศาสตร์ยังไง แล้วอย่างนี้การทำความเข้าใจกับเด็กวัยรุ่นสมัยใหม่ ที่ขี้เกียจจะอ่านหนังสือบรรทัดยาวๆหรือโปสเตอร์แบบเก่าๆที่น่ารำคาญ มันก็เป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจความต่างของเรา แต่โปรแกรม AR จะเข้ามาช่วยลดระยะเวลาในการสื่อสารกับเด็กนักเรียน หรือกลุ่มวัยรุ่นที่กำลังสนใจคณะรัฐประศาสนศาสตร์นี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นผ่านเพียงแค่การสแกน ไปดูกันดีกว่าว่ามันง่ายแค่ไหน ลืมไปได้เลยกับโปสเตอร์แบบเก่าๆ หรือว่าใบโบรชัวร์ที่มีแต่คำพูดมากมาย เพราะเทคโนโลยี AR จะทำให้การเข้าถึงข้อมูลนั้นง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น ไปดูกัน เพราะเทคโนโลยี AR อาศัยเพียงแค่การอ่าน QR code และสแกนจาก marker เราก็จะสามารถเข้าใจไอคอนต่างๆ ที่เราต้องการที่จะสื่อเข้าไปนั้น ว่าความต่างของรปศรัฐศาสตร์หรือนิติศาสตร์นั้นต่างกันอย่างไร แนวทางการเรียนรู้เป็นยังไง หรือจบไปแล้วทำอาชีพอะไร ง่ายๆก็เพียงมี marker แค่ตัวเดียว
และก็อย่างทุกท่านทราบนะครับ โปรแกรม AR นั้นจะอาศัยได้ทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันนั่นก็คือ 1 QR code และ 2 Marker ซึ่ง Marker ของทางเรานั้นก็ได้ใช้เป็นตราประจำคณะ นั่นก็คือตราสิงห์รปศ เพื่อใช้ง่ายในการสแกนและการทำกิจกรรมต่างๆ โดยอันดับแรกเมื่อสแกนเข้าไปแล้วจะค้นพบหน้าตรารปศ 2. Marker นี้ก็จะแสดงไอคอนทั้ง 3 ไอคอนที่แสดงถึงการเรียนรู้ เนื้อหาหลักสูตร ความแตกต่าง และถ้าหากอยากทราบว่าจบไปแล้วทำงานอะไรก็จะทราบได้เหมือนกัน โดยใน marker นั้นไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษใบใหญ่เทอะทะน่ารำคาญเหมือนสมัยก่อน แต่เราจะเห็นได้ง่ายเลยว่า marker นั้นไม่จำกัดเพียงแค่ขนาดของกระดาษ แต่เพียงกระดาษใบเล็กนิดเดียว
อายุ
เราก็จะสามารถสแกนมันได้หรือต่อให้เล็กกว่านี้
คุยกัน
ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์เอง หรือว่าพวงกุญแจ มันก็สามารถสแกน QR code แล้วเล่นเป็นหน้าไอคอนได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นกระดาษ
ตากำลังเล่น
เพียงแค่มีรูปลักษณ์ที่คล้ายกัน ก็สามารถสแกนได้เช่นเดียวกัน ทำให้การเข้าถึงข้อมูลนั้นง่ายและสะดวกยิ่งขึ้น
โอเค และที่สำคัญนะครับ โปรแกรมนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ marker ที่เป็นกระดาษเท่านั้น พวงกุญแจ มันก็สามารถใช้ได้นะ มาดูกัน ปุ๊บหยุดถ่าย เห็นไหม แค่มีสิ่งที่ละม้ายคล้ายคลึงกับต้นฉบับ เราก็สามารถเรียนรู้ข้อมูลต่างๆของรปส.ได้ทั้งไม่ว่าจะเป็น marker ตัวกระดาษหรือ marker ตัวอื่น อย่างพวงกุญแจนี่ก็ใช้ได้ ยังไม่นับรวมกับรูปหรือว่าสติกเกอร์ต่างๆ มันจะเป็นการกระจายข้อมูลแบบดาวกระจาย คนที่ได้รับสิ่งเหล่านี้เข้าไปนั้น เขาจะได้เรียนรู้ความต่างของรปส.เรียนรู้ข้อมูลต่างๆ ได้อย่างทุกคน ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมาเข้างานเราหรือว่ามาดูงาน Open House เท่านั้น แต่เขาได้เรียนรู้ข้อมูลผ่าน marker ตัวเล็กๆที่ติดไปกับกระเป๋าเขาเวลากลับโรงเรียน แน่นอนครับ ตีโจทย์กลุ่มเป้าหมายเด็กวัยรุ่นอย่างแน่นอน เพราะเทคโนโลยีทำให้เรากับความรู้อยู่ใกล้กันมากขึ้น
อืม